สวัสดีพี่ๆนานาตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมบอลฟิชชิ่งชะอำนะครับ นี่ก็มาตกปลาช่อนนะครับ อันนี้เป็นหมายเอ่อเป็นบ่อทรายเก่านะครับ ที่เขาขุดดินไปขายนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตก บ่อนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปข้างในครับ เมื่อวานผมเข้าไปตกข้างในกินดีมากครับ หลุดไปหลายตัวเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวลองหาผลงานดูครับ โอ้โห ลงไปกัดเลยนะครับ โอ้โห ตัวดีเหมือนกันนะครับ ตีลงไปกัดเลยครับ ครับลมแรง แรงมากไปหน่อยครับ ตกลำบากลำบากครับ นี่ไง โดนอีกแล้วครับ โอ้โหกดกดดีแล้ว โดนอีกแล้ว นี่ครับไซส์เดียวกันเลยนะครับ นี่ปอมๆสั้นๆนะครับ สงสัยจะอยู่กันเป็นฝูงนะครับเมื่อวานผมมาก็โดนหลายตัวนะครับ กัดขาดไปตัวนะครับแต่ว่าในป่ากกนี้ครับใหญ่กว่าใหญ่แน่ๆครับแต่ไม่ค่อยออกมาครับในป่ากก อันนะ นี่ไงกัดอีกแล้ว โอ้โห กัด สามไม้กัดสามตัวเลยนะ ชิ อือหือ ดูไซส์ครับคอกเดียวกันแน่นอนครับตัวเท่ากันเลยครับ ตีสามไม้กัดสามทีเลยนะครับ อืม ตีสามไม้กัดสามไม้เลยนะ กัดไม่ไกลเท่าไหร่นะกัดอยู่ใกล้ๆครับ แต่เราตีไกลไว้ก่อนนะ เผื่อได้ตัวใหญ่ๆมั่ง นี่กัดอีกแล้ว กัดอีกแล้วครับ กดกดกด โอ้โห นี่ครับ ฝูงแน่นอนครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ นี่ไง โอ้โห อื้อหือ โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะครับ สายขาดเลย ขาดไปนะครับตัวเมื่อกี้เดี๋ยวอีกสักสองสามวันค่อยเดินหานะครับเพราะว่าถ้าติดปากเขาเนี่ยถ้าเบ็ดไม่หลุดนะครับคาดว่าเขาน่าจะ น่าจะตายแน่ๆนะครับ เสียดายครับแต่ค่อนข้างจะมีไซส์อยู่นะครับตัวเมื่อกี้ โอ้โหกัดกัดเฉย โอ้ย โอ้โห ตัวนี้นี่ ดูดลงไปดื้อๆเลยนะครับ แม่นึกว่าฝูงหายไปแล้วนะครับ ตัวนี้นี่กิน นิ่มมากๆครับดูดลงไปดื้อๆเลยครับ นี่นะครับ ไก่ชนสีชมพูนะครับ นี่นะครับ ผลงานวันนี้นะครับ แหมเสียดายนะครับ หลุดไปสองตัว ตัวแรกที่หลุดก็มีไซส์อยู่เหมือนกันครับ แล้วก็อีกตัวที่ขาดนั่นก็น่าจะพอได้เลยนะครับ นี่ครับ หมายสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยว อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือไม่ก็มะรืนนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะเข้ามาตีอีกนะครับ เดี๋ยวจะมาหาแต้มสวยๆให้ชมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ